ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะ ไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆนะครับ วิธีเอาตัวรอดสมัยนี้คืออย่าโอนเงินให้ใคร ประมาณนี้ โอเค มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะ เป็นการเสี่ยงทาย random สบายๆในหัวข้อสบายๆเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านประมาณนี้ วันนี้ผมจะใช้ไพ่ทาโร่1สำรับนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ โดยปกติผมจะใช้ไพ่1สำรับบ้าง2สำรับบ้างแล้วแต่เนื้อหานะ ซึ่งวันนี้จะใช้ไพ่สำรับเดียวเท่านั้นในการ random เสี่ยงทาย โดยผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ การเสี่ยงทายทำนายนี้ผมอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยม ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค การเสี่ยงทาย random วันนี้เรามาดูกันในหัวข้อสบายๆที่ว่า เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง ยินดีล่วงหน้าด้วย แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาคือใคร จะมี action อย่างไรกับคุณ และทำไมถึงอยากได้คุณเป็นคู่ครอง ขออนุญาตแนะนำให้ดูให้จบตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามนะครับ เพราะระหว่างทำนายนี้พลังงานดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณกดข้ามคุณอาจจะพลาดสิ่งดีๆได้นะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้เราเจาะจงหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ก็จริง แต่บางทีไพ่เขาอยากจะบอกเรื่องอื่นด้วยอะไรแบบนี้นะ โอเค วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้เด็กถือถ้วย Page of Cups ใบแรกมาก็คนอายุน้อยเลยหรือจะมีโชคดีเกี่ยวกับเด็กๆนะ เด็กในที่นี้คือคนอายุน้อยกว่า ไม่ใช่เด็กเล็กนะประมาณนี้แล้วก็เรียกว่าช่วงเวลานี้ถ้าคุณเกี่ยวข้องอยู่กับใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนอายุน้อยกว่า คุณจะมีความโชคดี ไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ ยังตีความได้ด้วยว่าบุตรบริวารให้โชค หรือแม้แต่คนอายุน้อยกว่าให้โชคให้ลาภในการเสี่ยงทายเสี่ยงโชค หรือแม้แต่การงานการเงิน ติดต่อประสานงานกับคนอายุน้อยกว่ามักจะมีโชคดีอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่มีเด็กๆมาปลื้มดังกล่าว เอามาเดี๋ยวมาดูกันต่อกันนะครับ และคนธาตุน้ำก็เด่นนะครับ เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่อย่าไปล็อกสเปคมากมาย เพราะสามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะ ดินน้ำลมไฟธาตุอะไรราศีอะไรดูได้หมดนะครับ เดี๋ยวมาขยายความกันเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวข้องกับเด็กแล้วจะโชคดีจริงหรือไม่เนี่ยขอไพ่ยืนยันหน่อยสิครับ เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองเขาคือใคร ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้หรือไม่ โอ้โหใช่ The Empress ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้มีโอกาสแม่นยำ 80-90% นะ เราจะไม่บอกว่าแม่น 100% ไม่มีทางอันนั้นก็โอเวอร์เกินไปการเสี่ยงทายแบบนี้ผมให้ความแม่นยำอยู่ที่ประมาณ 80-90% โอกาสจะเป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่สูงมากนะครับ เผื่อใจไว้สักนิดสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะโอเค ประมาณนี้แล้วอย่าลืมว่านี่คือการเสี่ยงทายมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกท่านแต่ The Empress ออกมาขนาดนี้ก็ต้องทำนายดีตามตำราสากลว่า เขามองคุณดีมาก เขามองคุณเลิศเลอ perfect มาก ไม่ว่าตัวจริงของคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณอาจจะถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันก็ไม่ได้มีอะไรดีมากมาย นั่นมันตัวคุณมองตัวคุณเองคุณคุ้นเคยกับตัวเอง แต่เวลาคนอื่นเขามองเข้ามาเขามองว่าคุณเลอค่าเหลือเกินไม่ธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับและใบนี้ถ้าคุณสุภาพสตรีมาหยิบเสี่ยงทายได้ The Empress หรือแม้แต่ได้ดูคลิปนี้นะคุณสุภาพสตรีคุณจะมีโชคดีทั้งการงานการเงินชีวิตส่วนตัว มีโอกาสได้ยกระดับฐานะทางสังคม มีโอกาสเข้าสังคมไฮโซอะไรแบบนี้ หรือมีโอกาสเจอคู่ดีที่สมน้ำสมเนื้อสมฐานะ และถ้าคุณผู้ชายเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้ คุณมีโอกาสมีดวงนารีอุปถัมภ์ นารีอุปถัมภ์ผมย้ำอยู่เสมอว่าไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยง แต่นารีอุปถัมภ์คือคุณใช้ชีวิตไปตามปกติทำงานทำการตามปกติ แล้วเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีอะไรแบบนี้ นี่ประมาณนี้ และอีกหนึ่งคำทำนายที่ลืมไม่ได้กับไพ่ The Empress ตามตำราสากลว่าไว้ ถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้ว แต่คุณมีโอกาสตั้งครรภ์ถ้าคุณเป็นผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายภรรยาคุณอาจจะตั้งครรภ์ประมาณนี้ เรียกว่ามีโอกาสมีลูกมีบุตรประมาณนี้นะครับ ถ้ามีความพร้อมอยู่แล้วจัดไป แต่ถ้าไม่พร้อมป้องกันดีๆนะจ๊ะโอเค ประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะ เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง เขามองคุณดีมาก ในสายตาเขาณเวลานี้ไม่มีใครดีไปกว่าคุณอีกแล้ว นี่ไม่ได้อวยกันส่งเดชเราทำนายไปตามหน้าไพ่ Empress เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ โอ้โห หายห่วง กราบสาธุผมน้อมรับด้วยคนรับไว้เลย The Hierophant ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาไพ่พระออกมา ในหัวข้อความสัมพันธ์ถ้ามีไพ่พระปรากฏสบายใจได้เลยว่า อย่างแรกนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ปลอดภัย เจอคนดีไว้วางใจได้พอประมาณถึงวางใจได้มากก็แล้ว แต่ว่าคุณรู้จักกันมานานแค่ไหน ถ้าเพิ่งรู้จักกันเพิ่งเจอกันก็ไว้วางใจพอประมาณเว้นระยะห่างสักหน่อย แต่ถ้ารู้จักกันมานานสนิทสนมกันมากใบนี้มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานไม่ธรรมดานะครับตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่า The Hierophant ไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่ใช่แค่การเจอคนดี แต่ยังหมายถึงความสุขสมบูรณ์ทุกรูปแบบ และถ้าทำนายเฉพาะเจาะจงเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสแต่งงาน มีโอกาสแต่งงานย้ำว่ามีโอกาสนะไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้ผลที่ได้รับมันอยู่ที่บริบทชีวิตแต่ละท่านบางท่านอยู่ในวัยเรียนการแต่งงานก็ยังไม่ควรเกิดขึ้นแน่ๆบางท่านเพิ่งจะอยู่ในวัยทำงานเรียนจบมาใหม่ๆอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อนก็ยังไม่รีบแต่งงานอะไรแบบนี้แต่ถ้าบริบทชีวิตของคุณคุณมีความพร้อมคุณมีคนที่คบหาอยู่มีคนคุยมีคนศึกษาดูใจกันอยู่อย่างนี้สิถึงจะมีโอกาสแต่งงานตามดวงชะตานี่คือการดูดวงแบบไม่งมงายทำนายไปตามตำราสากลและอ้างอิงบริบทชีวิตจริงในการประกอบเหตุการณ์นะครับนะมันจะไม่เกิดขึ้นกับทุกคนให้ดูบริบทชีวิตของคุณถ้าคุณมีคนคบหาอยู่มีแฟนมีแม้แต่คนรักที่สุกงอมเต็มที่ความรักที่สุกงอมเต็มที่คุณมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานแต่ใบนี้ก็ยังให้คุณประโยชน์กับคนที่เพิ่งเริ่มคบหาดูใจนะ คนที่เพิ่งมีแฟนคนที่เพิ่งคบหากันใหม่ๆทำนายดีว่า ดวงคุณสมพงษ์กันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่คุณกับเขาจะสามารถคบหากันไปได้ยาวๆและแถมเผื่อให้คนที่ไม่ได้คิดเรื่องความสัมพันธ์นะถ้าคุณโฟกัสเรื่องการงานการเงินเรื่องอื่นอยู่คุณจะมีโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณนับถือตามความเชื่อเลยนะครับขอให้ทำบุญตามความเชื่อทำสิ่งดีๆตามความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณประโยชน์นอกจากเรื่องความสัมพันธ์แล้วคุณยังมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องอื่นๆที่คาดหวังไว้ด้วยอยากได้อะไรอธิษฐานเลยนะโอเคได้มากได้น้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง เขาคือใครจะทำอะไรโอ้ The Magician คุณชอบดูดวงแน่นอนคุณเป็นสายมูหรือเปล่าเขาก็ชอบดูดวงเขาก็เป็นสายมูมีโอกาสที่เขาจะเอาดวงคุณไปดูไปถามหมอดูหรือไปถามนักพยากรณ์หรือแม้แต่ไปถามพระไปถามผู้ใหญ่ที่เคารพอะไรทำนองนี้ว่าคุณใช่คู่เขาหรือเปล่า ถ้าเขารู้วันเดือนปีเกิดคุณหรืออย่างน้อยมีข้อมูลส่วนตัวใดๆของคุณมีโอกาสที่เขาจะเอาคุณไปดูดวงนะไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องการที่ใครจะเอาเราไปดูดวงเนี่ยเขาจะสามารถบางคนสงสัยนะว่าเขาจะทำคุณไสยมนต์ดำอะไรใส่ได้หรือไม่ไม่ได้เพราะแต่ละคนนะคนเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมันไม่ได้ทำกันง่ายๆเว้นแต่บางคนที่จิตอ่อนจัดๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวถ้าเขาจะเอาคุณไปดูดวงนะคนคนนี้สนใจใคร่รู้อยากรู้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาหรือเปล่ามีโอกาสที่เขาจะไปถามหมอดูไปถามผู้ใหญ่ดังกล่าวนะว่าคุณใช่คู่ของเขาไหมมีโอกาสแต่งงานเมื่อไหร่มีโอกาสลงเอยเมื่อไหร่และใบนี้นอกจากการดูดวงนอกจากการทำนายทายทักยังทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่ามันจะมีปรากฏการณ์บางอย่างที่เหนือธรรมชาติตามความเชื่อเกินคาดเกินฝันไปทำนายว่าได้สิ่งดีๆเกินคาดก็ได้ไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์คุณกับเขามีโอกาสสมหวังแต่ถ้าไม่เอาไม่นับเรื่องความสัมพันธ์คุณมีโอกาสโชคดีทางการงานการเงินรับไว้เลยผมรับด้วยคนนะครับ Magician เนี่ยสมหวังราวปาฏิหาริย์นะ อย่างที่กล่าวเสมอว่ามีโอกาสความแม่นยำ 80-90% เผื่อใจไว้บ้างสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ และบริบทที่แตกต่างกันไปในแต่ละท่านคำทำนายนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่าน แต่ขอให้ดูบริบทชีวิตจริงนะครับ ย้ำเลยนะ คุณมีโอกาสโชคดี วันนี้มีทั้งพระทั้ง Magician วันนี้มีทั้ง Hierophant และ Magician ไม่ธรรมดานะครับสองใบนี้ไม่ได้ออกคู่กันบ่อยๆ คุณมีโอกาสเกิดโชคดีราวปาฏิหาริย์โชคดีเกินคาดแบบนี้ จะใช่เรื่องความสัมพันธ์ไหมหรือจะเป็นด้านอื่นๆ ขอให้ไพ่บอกเพิ่มเติมทีนะครับ แล้วก็ โอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands คนนี้มี passion มีแรงปรารถนา มีแรงเสน่หาต่อคุณมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ เขามองคุณดีมากเลิศเลอตั้งแต่ Empress ใบแรกแล้วนะ มาถึงอัศวินไม้เท้า เขามีแรงปรารถนา มีความปรารถนาอย่างแรงกล้ากับคุณในเรื่องทั้งทางโลกทางธรรมประมาณนี้ ความอยากครองคู่สูงมากสอดคล้องกับหัวข้อสุดๆ บางทีเขาอาจจะแอบเก็บคุณเป็นจินตนาการได้ด้วยนะ ไม่ต้องไปคิดว่าเขาทะลึ่งหรืออะไรนะครับเรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในความเป็นมนุษย์ธรรมดาอย่างเราเราท่านๆเนี่ยนะเขาจินตนาการเรื่องคุณเขาวาดฝันไปแล้วว่าถ้าได้ครองรักครองคู่กับคุณจะมีความสุขขนาดไหนกันนะ สร้างครอบครัวด้วยกันมีลูกน่ารักกี่คนอะไรแบบนี้ มีบ้านที่ไหนเขาคิดไปไกลแล้ว แล้วคนนี้มีโอกาสจะเข้ามาจีบคุณ บางท่านที่เขายังไม่ action อะไร เขามีโอกาส action เร็วๆนี้ ส่วนบางท่านที่ action กันไปแล้วทำนายดีว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาดียิ่งขึ้นไปโดยลำดับนะครับ โอเค ดีงามมาดูกันต่อนะ ไม่ธรรมดา เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง เขาจะ action เร็วๆนี้ หรือบางคนบางคู่ action กันไปแล้วนั่นแน่นะ แล้วก็มีโอกาสสมหวังสูงมาก แม้แต่ท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ คุณมีโอกาสโชคดีด้านอื่น ใบเมื่อกี้แถมให้นะแถมให้อัศวินไม้เท้า ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์นะ การงานคุณเด่นมาก ดวงก้าวหน้าสูงไปกันต่อนะครับ แล้วก็ โอ้โห โอกาสก้าวหน้าสูงไพ่แห่งชัยชนะออกมาเลยตรงเป๊ะพุ่งพูดไปไม่ทันขาดคำไพ่รู้ใจเรามาก 6 ไม้เท้า Six of Wands ไพ่ชัยชนะไพ่ Victory ออกมาแล้วนะครับ ใบนี้ออกมาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ต้องทำนายดีทั้งสิ้น ถ้าเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังในความรัก ถ้าเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัว คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การงานก้าวหน้า การเงินเฟื่องฟู มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน ใครเคยลำบากใครเคยมีหนี้สินจะพบทางสว่างพบทางออกประมาณนี้ เอาเป็นว่าใบนี้ออกมานะ ตามตำราสากลว่าไว้และตามความเชื่อตามแรงศรัทธาขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ดวงดีแล้ว แต่ย้ำอยู่เสมอนะ ว่าดวงดีแล้วไม่ใช่นั่งเฉยๆรอดวงนะครับ ดวงดีแล้วต้องรีบออกไปทำความดีนะ รีบไปทำคุณงามความดีเพิ่มเลย โอเค ไม่ธรรมดาวันนี้ เอ้ยชื่นใจ ไพ่ดีล้วนๆยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้ โอ้น่าชื่นใจเขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง นอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วผมว่าคุณยังมีโชคดีเรื่องอื่นด้วยนะเนี่ย เป๊ะเลยโชคดีเรื่องอื่นด้วย10เหรียญสาธุผมรับด้วยคนน้อมรับไว้เลยนะครับ10เหรียญออกมาบอกแล้วว่าอย่ากดข้ามขอให้ดูให้ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ10เหรียญเอาตามความเป็น10เหรียญตามหน้าไพ่ก่อนนะครับตรงไปตรงมาไพ่เหรียญไพ่การเงินหมายถึงความมั่นคงการเงินที่ดีความมั่นคงความร่ำรวยคุณมีโอกาสรวยได้คนที่เคยมีปัญหาการเงินมีหนี้สินสามารถเคลียร์ได้สามารถพบทางออกมีผู้ช่วยเหลือคนที่ตกงานอยู่มีโอกาสได้งานใหม่ถ้าคุณมีปัญหาการเงินปัญหาจะได้รับการแก้ไขโดยลำดับแต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆแปลว่าคุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นไปอีกนี่คือความหมายด้านการเงินและ10เหรียญยังตีความด้านความสัมพันธ์ได้ด้วยตามหน้าไพ่เลยเห็นภาพนะครับเป็นครอบครัวสุขสันต์อิ่มเอมทั้งทางโลกทางธรรมมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ครอบครัวสุขสันต์การเงินเต็มเปี่ยมจะเอาอะไรอีก นะดวงมาดีขนาดนี้ทำความดีด่วนเลยนะครับนะดวงดีอย่าอยู่เฉยๆนะโอเคไปกันต่อไม่ธรรมดาแล้ววันนี้โอ้ ทั้ง Hierophant ทั้ง Empress ทั้ง10เหรียญทั้ง Magician โอ้โห6ไม้เท้าด้วย เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองมีโอกาสสมหวังกันสูงมากนะคู่นี้ และดังกล่าวไปแล้วนะถ้าไม่คิดเรื่องความสัมพันธ์คุณจะก้าวหน้าด้านการงานการเงินอย่างมากเลยอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยโอ้เด็กถือไม้เท้าบุตรบริวารให้โชคชัดเจนและชีวิตส่วนตัวของคุณทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่าคนแวดล้อมส่วนใหญ่จะดีคนแวดล้อมส่วนใหญ่จะให้คุณประโยชน์ปัญหาจากผู้คนถ้าเคยมีนะถ้าคุณเคยมีปัญหาจากคนแวดล้อมปัญหาจะค่อยๆลดน้อยถอยลงคนที่สร้างปัญหาให้คุณจะพ้นออกไปเองแล้วคุณจะเหลือแต่คนแวดล้อมดีๆ รับไว้เลยโอเค ไปกันต่อนะครับเขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองเฮ้ยมีโอกาสสมหวังวันนี้ นะ การเสี่ยงทายแบบนี้ ดูไว้เป็นแนวทางชีวิตอย่างงมงายอย่าปักใจว่าจะต้องเกิดขึ้นกับฉัน 100% ไม่ใช่อะไรแบบนี้นะมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นดวงชะตาส่วนหนึ่งการปฏิบัติจริงส่วนหนึ่งชีวิตจริงส่วนหนึ่งบริบทชีวิตของแต่ละท่านที่แตกต่างกันไปก็อีกส่วนหนึ่งนี่เป็นคำตอบเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมดูดวงออกมาแล้วได้ผลไม่เหมือนกันนะเพราะพื้นฐานแต่ละคนไม่เท่ากันโอ้ย The Sun เอาเถอะแม้พื้นฐานแต่ละคนจะมาไม่เท่ากันวาสนาไม่เท่ากันแต่ถ้าเสี่ยงทายได้ The Sun นี่ก็ต้องทำนายดีมากๆดีสุดๆไว้เลยว่าไพ่ The Sun นี่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากล คุณคิดอ่านการใดคิดหวังสิ่งใดจะได้สมหวังหรือได้เกินคาดวันนี้ทั้ง Magician Hierophant Empress 10 เหรียญ6ไม้เท้าแล้วยังมี The Sun มากำกับวันนี้ไพ่ดีมากๆพลังงานดีดีดีสุดๆดีจริงๆไม่ใช่ว่าจะมาอวยกันเราทำนายตามหน้าไพ่คุณ The Sun เห็นชัดๆนะครับรับพลังงานดีๆนี้ไปด้วยกันผมรับด้วยคนเมื่อมี The Sun ครอบคลุมไว้แล้วใบอื่นก็จะส่งผลดีเร็วยิ่งขึ้นทำเป็นเล่นไปภายในไม่กี่วันนี้ภายในไม่กี่สัปดาห์นี้หรือไม่กี่เดือนนี้คุณอาจจะมีโชคดีแบบที่คิดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินแม้แต่เรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าใครได้รับข่าวดีใดๆมาบอกกันบ้างนะครับโอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้สุดยอดมากๆมี The Sun แล้วจากนี้ไปต่อให้มีคำเตือนใดๆออกมาบ้างเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะ นี่พูดไม่ทันขาดคำ8ถ้วยออกมาเตือนเล็กน้อยว่านะขออนุญาตเตือนเล็กน้อยจาก8ถ้วยว่า คุณจะก้าวหน้าอย่างมากวันนี้หน้าไพ่ดีๆออกมาเพียบ ขออย่างเดียวอย่าจมกับอดีตขออนุญาตแนะนำนะครับไม่ได้ว่านะอย่าจมอดีตอย่าฝังใจกับอดีตอะไรที่แล้วไปแล้วก็ให้แล้วกันไปคนเรามีอดีตเป็นบทเรียนได้แต่อย่าไปใจจดใจจ่อกับอดีตเพราะเราแก้ไขอะไรไม่ได้แต่สามารถใช้เป็นบทเรียนได้ move on จากอดีต move on จากปัญหาทั้งปวงแก้ไขสิ่งที่แก้ไขได้อะไรแก้ไม่ได้ปล่อยวางไปเลยเดินหน้าอย่างเดียวแล้วจะเจริญก้าวหน้าโอเคไปกันต่อนะครับ ขอใบสรุปส่งท้าย1ใบสวยๆพลังงานวันนี้ สวยงามตั้งแต่ The Sun ละหายห่วงละ ไม่ว่าวันนี้ใบส่งท้ายจะเป็นอะไรถือว่าดีทั้งนั้น เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง และคุณมีโอกาสโชคดีเรื่องอื่นด้วย โอ้โหสุดยอดใบส่งท้ายที่สวยงามราชาถ้วย King of Cups คนคนนี้เป็นคนใจดีนะถ้าคุณพอจะรู้แล้วว่าเป็นใครรักษาเขาไว้ให้ดีคนคนนี้นานๆจะเจอสักทีนะไม่ใช่หากันได้ง่ายๆคนที่มีคุณสมบัติดีอย่างเขาเขาเองมองคุณมีค่าคุณเองก็มองเขามีค่าต่างคนเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันรักษาคนคนนี้ไว้ให้ดีคนใจดีคนนี้เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองกรณีที่คุณยังไม่มีใครแปลได้ว่าคุณมีโอกาสเจอคนใจดีเข้ามาในชีวิตนะครับไม่ว่าจะมาเป็นคนรักหรือมาเป็นกัลยาณมิตรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณมีความสุขความเจริญแน่นอน The Sun การันตีวันนี้รับไว้เลยพลังงานดีๆแบบนี้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ